สวัสดีครับวันนี้หมอรวยพามาตามในทางของอาจารย์คนบอกน้ำเด้อนะครับงวดก่อนเพิ่นให้มาประมาณนี้นะครับ เป็นเลขหลักสิบหลักร้อยนะครับในงวดก่อนบ่เข้านะครับก็ถือว่าบ่หลุดไปนะครับเนาะเอาไหมพี่น้องสำหรับในทางของอาจารย์คนบอกน้ำนะครับ เอฟ ซี ก็ยังขอมาหลายคือเก่านะครับ ว่าอยากได้นะครับ ของอาจารย์คนบ่ออกนามเนาะหมอรวยตามไปแล้วเด้อนะครับสำหรับอาจารย์คนบอกนาม ก็เพิ่นค้าขายเนาะครับเพิ่นเป็นพ่อค้านะครับเพิ่นว่าเพิ่นยากจักหน่อยอยู่หมอรวยก็ บ่รู้ว่าจะโทรหาเพิ่นยามใดจังสิว่างเนาะ ก็คำนวณบ่ถูกให้โทรช่วงเที่ยงก็ย้านคนหลายนะครับ ก็เลยลองโทรจักช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนาะ เออเพิ่นก็ว่ายากคือเก่า <laughs> ก็แสดงว่าเพิ่นเป็นพ่อค้ายากเบิดมื้อเนาะนะครับ ก็เลยว่าเออต่อไปก็สิ โทร ว่างยามใดก็สิโทรเอาโลดเนาะเพราะว่าเฮาอ่านเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นขายของเบิดมื้อเนาะครับบ่ได้ขายเป็นช่วงนะครับ อาจสิ ยากขายของก็ ว่างๆก็ฟ้าวโทรเอาเนาะเอามาเป็นหยังพี่น้องได้มาแล้วนะครับสำหรับเลขอาจารย์คนบอกน้ำนะครับ ชุดใหม่เพิ่นให้มาแล้วนะครับ ผมเลยก็โทรไปถามแล้วนะครับได้มาแล้วนะครับ ให้มาแต่ชุดล่างคือเก่าเด้อนะครับจะมีชุดหลักร้อย ชุดหลักสิบนะครับ คือเก่า สำหรับอาจารย์คนบอกน้ำนะครับผู้ใดรอคอยก็ สิสมหวังแล้วเนาะนะครับคอมเมนต์มาหลายอยู่นะครับมาเลยก็ยากยากนะครับอืม ช่วงนี้ก็แล่นหาหลายผู้หลายคนเนาะ อืมหลายท่านหลายอาจารย์มาให้นะครับ อาจารย์คนบอกน้ำก็หาจังหวะว่าสิโทรหาเพิ่นนะครับ ให้โทรแต่เช้าหลายก็เพิ่นยากเพิ่นขายของ โชว์ช่วงเที่ยงก็ญาติเพิ่นยากนะครับ อืม ก็เลยลองถามเพิ่นแล้วล่ะว่างวดนี้นะครับ อาจารย์ว่างช่วงใดนั่นนะเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตอบมาเลยว่ายากสู้ยามว่าซั่นนะครับ <laughs> ก็แสดงว่าซั่นโทรทุก็โทรตลอดโลดนะครับอยากได้เวลาใดก็โทรไปเนาะ <laughs> เพราะว่าโทรไปนำใดเพิ่นก็สิยากคือเก่าเนาะนะครับให้มีเวลาเพิ่นก็สิเว้านำเพิ่นบ่มีเวลาก็ว่าถ่ายแต่ข้าวเนาะบ่เป็นหยังดอก เอาพี่น้องขอมากมาลูกก็จัดให้คือเก่าเด้อนะครับสำหรับ อาจารย์คนบอกน้ำเนาะนะครับ อืมเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อนะครับ อาจารย์คนบอกน้ำ ในงวดวันที่สาม ตุลานะครับสองห้าหกแปดเป็นเลข หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเพิ่นให้มานะครับ มีสอง มีสี่มีหกนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับเพิ่นให้มา สองห้าแปดเด้อนะครับ สองห้าแปดนะครับ จับคู่กับบ่หลายตัวเด้อนะครับเพิ่นจับคู่ให้นะครับ เพิ่นจับให้หมอรวยก็จับ สี่คู่นะครับ มีเลขรองนำเด้อนะครับบ่รู้ว่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สิอยากได้บ่เลขรองเนาะนะครับ อืม เพิ่นให้ชุดหลักมานะครับ ชุดหลักสี่ นะครับ ชุดรองก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ต้องเอาลงดอก ลงแต่ชุดหลักนี่แหละเพิ่นบอกหมอรวยเนาะนะครับ หมอรวยก็เลย ก็สิลงแต่ชุดหลักให้เนาะนะครับ มันต้องว่าเป็นหลายตัว เนาะ ให้ลงเบิดหลายก็สิหลายโพดนะครับ อย่า เอฟ ซี เรียกยากเนาะ อืม เดี๋ยวมาดูโชว์ให้เบิ่งเด้อนะครับ ว่าเป็นตัวใดเนาะ อืมขอคุยนับจะน้อยนะครับเพราะได้ เวลานะครับ ให้ได้เวลาจังน้อยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี เอ่อทางหมอรวยนี่สิตัดคลิปได้นะครับ ตัดรายได้ได้ก็คือแปดนาทีขึ้นไปเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางใหม่ๆมาเพิ่มเติมเนาะ คือน้องออร์แกนนะครับน้องออร์แกนนี่ก็ บอกเลขแม่นนะครับ อืม หมอรวยมาฝากมาต้อนนะครับ เอาลองเบิ่งพี่น้องสำหรับแนวทางของ น้อง ออร์แกนเนาะลงไปแล้วนะครับ เลขสาม เลขสามกลับเนาะเลขสามตัวนะครับเป็นเลขสามกลับเล่นง่ายนะครับ ก็ลองไปติดตามย้อนไปเบิ่งเด้อนะครับ ส่วน อาจารย์คนบอกน้ำนี่นะครับ ก็ได้มาแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวรอ โชว์ตัวเลขจักหน้อยนะครับเดี๋ยวจักสี่นาทีเนาะทางสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเด้อนะครับเพื่อ ให้ได้เวลาในการตัดคลิปเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหมารวย อ่าจะได้มีรายได้นะครับ ดูแลพ่อนะครับก็สูงอายุแล้วนะครับอายุก็แปดสิบหกปีแล้วเนาะหมารวยเฮ็ดงานไกลบ่ได้ ลูกชายก็ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดนะครับ อืม ก็ อยู่บ้านดูแลตานี่แหละกินหลายๆนะครับ <laughs> นั่ง กินอย่างเดียวนะครับอ้วนอุ้ยปุ้ยแล้วนะครับ เอานะครับก็สู้ไปนะครับ ก็หวังพี่น้อง เอฟ ซี ช่วยเหลือเนี่ยนะครับ ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้หมารวยนะครับ เพื่อ ทำบุญนำกันนะครับหมอรวยเบิ่งคลิปหมารวยก็ได้บุญนะครับ ตามดูแลพ่อซอยหมารวยเนาะ ก็สิเป็นอานิสงส์ของพี่น้องๆนะครับ มาแล้วเด้อนะครับสำหรับอาจารย์คนบอกน้ำนะครับเพิ่นให้มานะครับ หลักร้อยสองสี่หกนะครับหลักสิบสองห้าแปดเน้นแปดนะครับเพิ่นว่าจับให้แปดเก้านะครับแปดหนึ่ง แปดศูนย์แล้วก็หกเก้านะครับ นี่คือชุดหลักของเพิ่นเด้อนะครับ ชุดรอง เพิ่นว่าบ่ต้องลงดอกนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงให้นะครับ เพิ่นให้มาอยู่ สี่คู่ซ้ำนี้นะครับก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ เป็นเลขชุดล่างเพิ่นว่านะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง อืม เลขชุดล่างเด้อนะครับ เพื่อมักนำเนาะ เอามื้อหลังมื้อที่ตามไปทางไปคนนี้นะครับก็คือน้ำเพิ่นนั่นล่ะย่านเพิ่นยากนะครับย่านเพิ่นบ่มีเวลาคุยนำเฮา ถามไปแล้วเพิ่นก็ว่าเออยากเบิดมื้อล่ะนะครับ ก็แสดงว่าเพิ่นยากเบิดมื้อ เฮาสะดวกเฮาก็ท่องโทรไปโลดเนาะนะครับ สิให้เพิ่นว่างเพิ่นคือสิบ่ว่างดอกสำหรับอาจารย์ คนบอกน้ำเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าที่ติดตามรับชมหมารวยนะครับอืม นำเสนอแนวทางดีมาให้เนาะ มื้อนี้ก็ ติดตามให้นะครับก็สิมีอาจารย์หลายท่านหลายอาจารย์ได้ดอกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมารวยเด้อนะครับอืม แม่เขียวน้อยนะครับก็ตามแล้วเด้อมื้อเช้านะครับผู้ใดท่านเห็นก็ย้อนไปเบิ่งเด้อนะครับเพิ่นฝันดีอยู่เด้อแม่เขียวน้อยนะครับวันนี้ อืม ก็เพื่อมีโชคกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี เนาะ หลายท่านหลายคนเมื่อกี้ก็ตามมาแล้วเนาะนะครับเมื่อกี้อาจารย์อีทนะครับอาจารย์สมหมายอาจารย์ชูชัยนะครับ อาจารย์ชูชัยก็สองงวดซ้อนแล้วนะครับก็ฝากเข้าไปเบิ่งคือกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจทั้งช่องหมารวยนะครับ อืมผู้ใด อืมนะครับมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับอยากแบ่งปัน ก็ติดต่อมาได้เนาะนะครับ หมารวยก็พยายามหาคนฝันแม่นให้คือกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้แม่ตุ้ยไปธุระกับพอลลี่เนาะ เออไปซื้อของขอนแก่นว่าซั่นนะครับ เลยบ่มีเวลา ก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์นะครับ คนบอกน้ำเนาะนะครับขอทวนอีกทีนึงเนาะเพื่อความชัดเจนของตัวเลขนะครับ ขอให้โชคให้หมานกันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ คนบอกน้ำเนาะหมอเลยกะพยายามติดตามให้นะครับอาจจะซาแน่ ว่าท่านใจแต่ว่าเลขล่างของกับสองทุ่มเลยพี่น้องยังพอมีเวลานะครับเนาะ เออ ก็ขอให้โชคให้หมานกันสุผู้สุคนเด้อนะครับ เอานะครับชมตัวเลขเทียนึงเด้อนะครับสำหรับคลิปอาจารย์ คนบอกน้ำนะครับหมอเลยขออนุญาต บอกซ้ำนี้เนาะเพราะว่า พาลูกสาวไปเอาธุระเอกสารที่โรงเรียนเพื่อไปสอบนะครับขอบคุณหลายๆให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อครับสวัสดีครับ